สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรามาเรียนเครื่องหมายนะคะ วันนี้ครูเดียมีเครื่องหมายให้เด็กๆเรียนอยู่ 3 เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมาย อะไรเอ่ย เครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ และก็เครื่องหมายน้อยกว่า และก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะมีเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับนะคะ วันนี้เราจะเรียน 3 เครื่องหมายนี้นะคะทำยังไงเอ่ย เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขนะคะ โดยจะเปรียบเทียบจำนวนตัวเลข 2 จำนวนนะคะ วันนี้เราจะมานำเครื่องหมายนี้นะคะ ไปเปรียบเทียบจำนวนตัวเลข ซึ่งครูเดียมีโจทย์ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกหัดเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขกันเลยนะคะ 10 มีค่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 20 คะเด็กๆ 10 มีค่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 20 คะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ 10 นะคะ มีค่าน้อยกว่า 20 นะคะ โดยเรานะคะจะดูตัวเลขด้านหน้าเป็นหลัก แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเข้าไปเลย น้อยกว่าทำยังไงเอ่ย น้อยกว่าก็อ้าปากกว้างๆไปหาเลข 20 ซึ่งมีค่ามากกว่า แล้วก็นำตูดแหลมๆนะคะ ไปจิ้มแทงที่ตัวเลขน้อยกว่าเลยนะคะ โจทย์ข้อต่อไป 30 มีค่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 10 คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 30 นะคะ มีค่ามากกว่านะคะ มากกว่า 10 นะคะ มากกว่าเราก็อ้าปากไปหาเลข 30 เลยนะคะ แล้วก็เอาตูดแหลมๆนะคะ ไปหาเลข 10 กันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อสุดท้าย 20 มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 20 นะคะ มีค่าเท่ากับ 20 นะคะ เครื่องหมายเท่ากับก็คือการขีดเส้นตรงขนานกันแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเรามาดูหนังสือเรียนของเรากันเลยดีกว่า ในแบบฝึกหัดหน้า 25 นี้นะคะ จะเป็นการเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ไหนเรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 11 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 12 คะ คุณครูเดียนะคะทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะคะ 11 มีค่าน้อยกว่า 12 นะคะ เราก็อ้าปากไปที่ 12 เลย แล้วก็เอาตูดแหลมๆไปจิ้มที่ 11 นะคะ นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะฟังที่คุณครูเดียอธิบายในคลิปนะคะ เด็กๆก็จะทำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งครูเดียที่ Google Classroom หรือว่า LINE นะคะ คุณครูเดียรออยู่นะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ